สาวท่านนี้นะคะ เธอส่งเรื่องเข้ามาให้ป้าแก้วนะคะ เธอบอกว่าเธอต้องการที่จะบอกเล่าประสบการณ์ชีวิตของเธอให้ฟังนะคะ เพราะว่าอย่าคิดว่าฝรั่งรวยทุกคน แล้วอย่าคิดว่าฝรั่งที่เขาส่งเงินมาให้เราเยอะๆนะคะ ในแต่ละเดือน เขาจะเป็นคนรวย เขาจะเป็นคนมีเงิน เขาจะเป็นคนที่มีเงินพอใช้หรืออะไรแบบนี้นะคะ มาฟังเรื่องของเธอแล้วคุณจะเข้าใจฝรั่งมากขึ้น แล้วคุณจะรักเขาเลยนะคะ คือน้องบอกว่าน้องเจอกันกับแฟนนะคะ คบหากันมา 3 ปีนะคะ <coughs> แล้วทีนี้ทุกครั้งที่แฟนมาหานะคะ เขาก็จะซื้อนู่นซื้อนั่นซื้อนี่ให้เธอ เธออยากได้อะไรเขาซื้อให้เต็มที่ พ่อแม่เธออยากได้อะไรซื้อของเข้าบ้าน เขาซื้อให้เต็มที่ ทุ่มเทให้เต็มที่นะคะ แล้วทีนี้เขาก็ส่งเงินให้เธอทุกเดือนนะคะ เดือนละเยอะเลยนะคะ ทีนี้ในหลังจาก 3 ปีผ่านไป เธอถามเขาว่า ฉันไปเยี่ยมคุณที่นู่นได้ไหม เขาก็บอกได้นะคะ เขาก็ทำวีซ่าท่องเที่ยวเยี่ยมเยือนให้เธอนะคะ มาที่อังกฤษ แล้วหลังจากนั้น พอเธอ <coughs> บินมานะ เธอทรุดเลยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะหนึ่งห้องนอนนะคะ แต่ว่ามันเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ดูเหมือนไม่กว้าง แต่พอเข้าไปข้างในเธอบอกว่ามันกว้างนะ มีห้องนอนส่วนตัวห้องหนึ่ง ห้องนั่งเล่น ห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็ห้องเก็บของอีกต่างหาก แล้วก็มีชั้นเก็บของอยู่ข้างบนด้วยนะคะ เธอบอกแบบนี้ ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่อุปสรรค ไม่ใช่ปัญหานะคะ เธอบอกว่าจะรวยจะจนเธอไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าเธอดูข้าวของในบ้านเขา ดูการกินการอยู่ของเขา เธอบอกถึงกับน้ำตาร่วงเลย เพราะว่าเขาใช้ชีวิตแบบประหยัดมาก ประหยัดสุดๆนะคะ แล้วเงิน เธอก็เลยถามเขาว่าเงินเดือนของคุณได้เดือนละเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าได้เดือนละเท่านี้เท่านี้นะคะ เธอตกใจมาก เพราะว่าเหมือนเอาเงินสามส่วน เขาส่งให้เธอสองส่วน เขาเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายทุกอย่างของเขาเองนะคะ แค่ส่วนเดียว เธอร้องไห้แล้วก็เข้าไปกอดเขา แล้วก็บอกขอบคุณเขามาก ที่เขาเสียสละให้เธอขนาดนี้นะคะ ของในตู้ในอะไรแทบไม่มีเลยนะคะ ของกินของใช้แทบไม่มีเลย เธอบอกว่าทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะคะ หลังจากนั้นใน ปีถัดมาเธอบอกว่าเธอทำวีซ่าแต่งงานนะคะ มาหาเขาก่อนที่กฎมันจะเปลี่ยนนะคะ ตอนนั้นแฟนมีรายได้ต่อปีผ่านเกณฑ์นะคะ 18,000 ปอนด์ต่อปีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่าวีซ่ามันสูงขึ้นนะคะ เธอบอกว่าเธอโชคดีมากที่เธอเข้ามาก่อนที่ค่าวีซ่าจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนนี้วีซ่าจากหนึ่งค่าอะไรเขาเรียกอะ รายได้ต่อปีนะคะ ต้อง 28,000 ปอนด์ขึ้นไปนะคะ ถึงจะผ่านเกณฑ์ในการที่คุณจะเอาลูกเอาเมียเข้ามาอยู่ในประเทศนี้นะคะ หลังจากนั้นเธอก็พอเธอเข้ามาแล้ว เธอก็หางานทำทันทีเลยนะคะ บอกให้แฟนหางานไว้รอนะคะ หลังจากที่เธอได้ใบทำงานนะคะ Insurance Number นะคะ ได้ใบทำงาน เธอก็รีบทำงานช่วยเขาเลยนะคะ ช่วยเขาทันทีเลยนะคะ ส่วนงานแต่งงานอะไรที่บ้านไม่เรียกร้องอะไรเลย แค่ไปจดทะเบียนสมรสกัน แล้วก็ทำวีซ่ามาที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าเธอไปบอกเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วว่า เขาไม่รวยเลย เขาเสียสละแค่ไหนนู่นนี่นั่น ซึ่งทางเธอบอกว่าเธอโชคดีที่ครอบครัวเธอก็เข้าใจนะคะ หลังจากที่เธอมีงานทำนะคะ เธอก็แบ่งเป็นสามส่วนเหมือนกันทีนี้ เธอให้เขาไปสองส่วน ส่วนเธอเก็บไว้หนึ่งส่วน ส่งให้ทางพ่อแม่ ไม่ต้องการที่จะเดือดร้อนเงินของเขา ใครจะว่าเธอโง่ก็ตามนะ ที่ทุ่มเทให้ผู้ชายแบบนี้นะคะ หลังจากที่เธอย้ายมาอยู่นะคะ ด้วยความที่อายุยังน้อยด้วยกัน ก็เลยยื่นกู้ซื้อบ้านนะคะ ซื้อบ้านสองห้องนอน ซึ่งเธอบอกว่าเผื่อมีลูกในอนาคตนะ ตอนนี้ชีวิตเธอ เธอบอกว่าชีวิตเธอถามว่าดีไหม ถ้าเทียบกับคนอื่นที่ชีวิตดีกว่าเธอก็อาจจะมองว่าไม่ดี แต่สำหรับตัวเธอ เธอบอกว่าชีวิตเธอตอนนี้ดีมาก ลงตัวมาก สามีเป็นคนดีมาก พ่อแม่ก็ไม่เรียกร้องอะไร จะส่งให้หรือไม่ส่งให้ พ่อแม่ไม่เคยว่าเลยนะ <coughs> แล้วทีนี้ เธอบอกว่าทำงานก็เป็นใช้แรงงานแลกเงินนะคะ ก็เป็นสาวโรงงาน คือตอนแรกที่มาอยู่ก็ทำงานทำความสะอาดนะคะ หลังจากนั้นก็ไปทำงานโรงงาน คือเปลี่ยนงานนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับบรรจุแล้ว เธอบอกว่าเธอดีใจมากที่เธอได้มาอยู่ที่ประเทศนี้ แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือ สามีตอบแทนเขาที่เขาเสียสละมาให้เธอตั้งนานนะคะ เรื่องนี้ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นประสบการณ์ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ เพื่อเป็นอะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วแต่ว่าใครจะได้คิดหรือไม่ได้คิด ข้อคิดอะไรก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าในแต่ละประสบการณ์ที่แก้วนำมาเล่าสู่กันฟัง มันคือชีวิตจริงๆ ของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเอาประสบการณ์ชีวิตตัวเองมาเล่าสู่กันฟัง มาแชร์ให้พวกเราได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ